สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มากินยำวุ้นเส้นกันนะคะ วันนี้พี่แอบกินก่อนยายสิไม่รู้ยายสิไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ มานะคะ มากินด้วยกันนะคะ มากินด้วยกันนะเจ้า
อุ้ยเฮ็ดอีหยังนั่นเฮ็ดหยังนั่นอุ้ยเก็บนาทีโอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
ไปมกหรือใส่มา
โอ้ยไปพู
ข้าไปแต่งตัวย่านจะบ่งาม
เก็บปาก
ข้าไปแต่งตัวยายลิ้นแอบกินผู้เดียวแล้วมา
กินนี่กินนี่กินนี่
เบิ่งในหน้าขาวไพแว่เห็นบ่
มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันเด้อ
จะแอบท่าปากมามาสั่น
ปากบ่ได้ทาทาแต่แป้งกับเครื่องชั่วโมงเลย เด้อพี่น้องกินน้ำกันเด้อค่ะวันนี้ยำ
มากินด้วยกันนะเจ้า
ยำรวมมิตรค่ะ ถ้าอย่างนั้น
หมูยอ แล้วก็ลูกชิ้น ลูกชิ้นเขาอร่อยนะ
อืมอร่อย
อืม วุ้นเส้น
เอ้ยหมาเนี่ย คนหยาดอะไรหมาแล้วพี่น้องขวน
แซ่บๆด้วยพี่น้อง มีใจก็ตามมานะคะแซ่บ แต่ว่าเผ็ดเอาเรื่องอยู่
เช็ดใจบ่เอาเรื่อง เช็ดใจบ่เอาเรื่องนะพี่น้อง อืม
จะแสบตานัวเด้อพี่น้อง ล้ำเจ้า
อืม
หืม
อืม
หืม
อืม
หืม
อืม เฮ็ดแซ่บปานนี้ตัวล่ะ มื้อให้เราขอกินอีกแน่เด้อ มื้อน่ะ
คนหลวกฟานเลยพี่น้อง เขาเฮ็ดกินเขา ไม่นั่งกินแล้ว หันไปหาจ๊อกไปใส่บ่หาเบิ่งก็บ่เห็นที่แท้ไปแอบทาลิปทาแป้งอยู่
<laughs> น้ำบ่อาบก็งามกว่าเนาะพี่น้อง อือ
กินยำวุ้นเส้น น้ำมันแรงเด้อพี่น้องนะ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน อากาศเย็นๆ
อากาศบ่เย็นนะคะปกติ แต่ว่ามันใกล้ค่ำอะค่ะ บอกสิตีข้างเถอะจะคอยบอกพิษหม่องใด
นั่งดีๆนะ หงายหลังเนาะ
อืมเก้าอี้บ่มีดอก บ่มีเก้าอี้โอ๊ย อืม
เบิ่งพี่น้อง
อืมมะเขือเทศ
ลำลำด้วยเจ้า
มะเขือเทศ อืม โอ้ไข่บ่เอิด อืม อืม
พริกนะเนี่ย
อืม
พริก
อืม
ใช่ไหม
มา
อือหือนี่คือ
อร่อยอร่อยจริงๆ
ล้ำ ล้ำจะล้ำ
แซ่บหลาย กินมะเขือเทศ รู้สึกสวยมากมะเขือเทศทุกแซ่บค่ะ
ถั่วลิสงอ่ะคั่วใหม่ๆ
ไม่ใช่ซื้อตลาดหรอก
หอมหอม หอมหอม
ให้เรากินอีกเด้อ มาดูดูอ่ะ มาหาเจ้าดูดู
ติดใจป่ะ
อืม
อู้ก็อู้เตอะ อาหารทางภาคอีสานอ่ะ มีอย่างที่เมนูอย่างที่มัน ลำเป็นพิเศษ
อร่อยทุกอย่างอย่างนี้ก็อร่อยเนี่ย หมูยออุบลนี่สุดยอดนี่อย่างนี้
แม่นอยู่บ่
โอ้หมูยอกับแซ่บ
มันหลังก็ซื้อ
หมูยออุบลอ่ะ
มันหลังก็ซื้อมาให้กินตัวเด้อ
อืม แซ่บเลยคุณน้า อืม
กินเป็นแซ่บเนาะ
อืม ครับ
แซ่บก็กินเยอะๆจะได้อ้วนๆเดี๋ยวเขาก็จะหาว่า ช่วงโควิดไม่มีอะไรกิน
อืม
ที่ไหนได้กินแล้วนอนใช่ไหมหาเก็บผักตามรั้วตามสวนกินใช่ไหม
อืม อืม นานๆจะได้กินทีเมนูอย่างนี้พี่น้อง มื้อเช้ากินข้าวกับหยังบอกกินข้าวแกงหน่อไม้ค่ะ
แป้งหน่อไม้ผักส้ม
ไม่กินอะไรที่มันอันเหนียวเนาะ เก็บผักกันบ้านเนาะ
ผักกระปุกกินเองค่ะเต็มสวนเลย ข้างหลังนะคะมีทุกอย่างค่ะจะกินอะไร
แซ่บพี่น้องขอโทษ แซ่บค่ะ อร่อยดี
ทำ วันพรุ่งนี้เราทำน้ำยาขนมจีนกันไหม
อืม
เนาะไม่ได้กินนานแล้วนะขนมจีนอ่ะเนาะ ทำน้ำยาอะไรดีกะทิหรือน้ำยาป่า
กะทิ ปลาไม่อร่อย ก็ชอบกะทิ มะพร้าวเรามีเยอะแยะ
เนาะไม่ต้องซื้อเนาะ
อืมไม่ต้องซื้ออะไร
ปอกเอา
อืมก็
ใครจะเป็นลูกมือให้ค่อยใครเป็นคนปอกมะพร้าว
ไปเก็บหน่อไม้เหรอพวกนี้อ่ะ
มื้อนี้ยังกำลังกินอยู่คิดหาเมนูพรุ่งนี้แล้ว
<laughs> มื้อไปหาหน่อไม้พี่น้อง พรุ่งนี้ค่อยไปหาหน่อไม้ ก็เลยเงินใจพี่น้อง <laughs> หาหน่อไม้ขาย ต้องทำงานถ้าไม่ทำงานก็ไม่มีตังค์ เนาะ กินหอมหัวใหญ่
เราก็ไม่มีเรื่องอะไรจะคุยกันเนี่ย เพราะว่ามันก็มีแต่เรื่องของเราสองคนน่ะ
อืม
เนาะ มันเคยคุยเรื่องชาวบ้าน
สิบอกคันผู้ชมมันนินทาคนบ่เป็นว่าซั่นน่ะ
ใช่
ย่านเขามาตีหัวค่ะพี่น้อง บ่เกิดว่าหืนไผ กินอย่างเดียว แซ่บ
ล้ำ ล้ำ
มันก็ประหยัดอยู่เด้อพี่น้อง เส้นนี่ก็สิบห้าบาทถุงใหญ่เนาะ
ถุงเดียวนะเนี่ยสิบห้าบาทค่ะ
ถุงเดียว แล้วก็
หมูยอครึ่งแท่ง
หมูยอก็ สิบห้าบาทก็ได้ค่ะหมูยอแล้วก็ลูกชิ้นลูกชิ้นก็สี่สิบห้าบาทก็เหลือค่ะพี่น้อง ลูกชิ้นน่ะ เนาะ เฮ็ดได้สองเทื่อพุ่นค่ะ แล้วบะเขือเทศสิบบาทก็ถุงบักใหญ่ค่ะ เนาะ ผักเนี่ยมันเบิดนี่เบิดถ่านสิบบาทเนาะ สิบบาท ครับ ประมาณ อืม อืมจุดสองเทื่อ
ห้าสิบบาท
อืม ห้าสิบบาท บักถั่วสิบบาทเนาะใส่ได้อยู่สามเทื่อก็บ่เบิดเนาะ
อืม ถั่วสิบบาท
มันหนาแพง
พี่น้องได้อย่างกินกันเนาะ
พี่น้องกินแรงเนาะค่ะพี่น้องเอ้ย ทักทายกันได้เด้อจ้า คอมเมนต์ได้จ้า หืม โอ้ย
เอ้ย เผ็ดขนาดนั้นเลยเหรอ
บ่ไหวแล้วพี่น้อง
ซีดซีดแล้วอ่ะ
ซ้ำนี่ก็เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆที่ อืม
ติดตามและให้กำลังใจตลอดมา
ติดตามกันร่างจอยตลอดมาเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะคลิปนี้ค่ะพ่อไปสนุกแล้วค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ